สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็มารีวิวอาหารสำหรับคนเดินทางอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็น ปลาโอโตกินะครับ ชาจัง ราเมงนะฮะ ก็นี่ครับโอโตกิชาจังราเมง มีขายในเซเว่นในราคา 55 บาทนะครับ ก็บอกเติมน้ำร้อนทิ้ง3 นาทีเทน้ำออกแล้วก็เทน้ำมันและซอสที่ให้มาคลุกกัน ก็เป็นแบบโอ้มีที่เปิดด้วยเนี่ย นี่ครับ ที่เปิดแบบใหม่นะครับสำหรับ รินน้ำออกนะครับ อ๋อเวลาเปิดนี่เขาให้เปิดมาถึงแค่นี้ แล้วก็เทน้ำเข้าไปตรงนี้นะครับนะ ถ้วยเป็นถ้วยพลาสติกฮะ เป็น บะหมี่เกาหลีตอนหลังเขามาทำตลาดไทยเยอะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็รู้สึกคนไทยจะชอบเหมือนกันครับโดยเฉพาะพวกรสเผ็ด แล้วพวกนี้เป็นตระกูลบะหมี่แห้งนะครับผมเข้าใจว่าบะหมี่แห้งเนี่ย ก็มาขายเยอะเลยช่วงหลังนะราคาสูงนะครับ55 บาทนี่ ถ้าเรียกว่า ซื้อข้าวอย่างอื่นในเซเว่นเนี่ยกินได้ เป็น ถ้วยใหญ่ๆเลยเป็น กล่องใหญ่ๆเลยนะครับ ก็มาดูครับ เนี่ย อะไรเนี่ยชาจังบ็อกกี้ เปิดดูครับ ถ้าบอกให้เปิดแค่นี้นะ ถูกครับข้างในมีอะไร สงสัยจะไม่รสเผ็ดมั้งเนี่ย ตรงนี้เครื่อง แล้วก็ อันนี้ เครื่องอีกเหมือนกัน มีแค่นี้เหรอ ผมอ่านไม่ออกแต่อันนี้ดูเหมือนเป็นเครื่องที่จะต้องใส่ก่อนเพื่อให้มัน พวกผักพวกเนื้ออะไรเพื่อให้มันลวกด้วยนะ แต่ดูการเทอย่างนี้น่าสนใจครับเดี๋ยวลุ้นตอนแกะเนี่ยว่าจะออกมาเป็นไง นี่ครับใส่ไปแล้วพวกเนื้อเทียม พวกอะไรนะครับอยู่ข้างใน เดี๋ยวเติมน้ำร้อนครับ ครับเดี๋ยวก็เอาน้ำไปเท แกะดูนะ แกะไงเนี่ย อ๋อแกะมาอย่างนี้ครับโอ้มีรูด้วย ลองแกะ เดี๋ยวมาดูวิธีใช้รูนี่กันครับ เทน้ำร้อนได้สะดวกมากเลยครับเนี่ย แล้วพวกเครื่องปรุงพวกผัก เนื้อก็ไม่หล่นไปด้วย สุดยอดครับ แบบนี้ เป็น ดีไซน์ product ที่เจ๋งมาก ครับเปิดออกมา กว้างแล้วเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงกันครับ มาคลุกกันครับ เดี๋ยวผมต้องโอ้โหเส้นเด้งเหนียวมากครับ เดี๋ยวผมต้องคลุก สองมือครับผมต้องจับถ้วยไว้